สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับนู๋แนนสมายไอทีนะคะ สาขา Mega Bangna ค่ะ มีงานหนึ่งตัวนะคะ เป็นงาน จากลูกค้าหน้าร้านนะคะ มาเมื่อสักครู่เลย ตัวนี้นะคะเป็น Macbook Pro เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ สี Space Gray ปีประมาณ สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Touch Bar นะคะ นี่ ก็มาในอาการ ปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มทัช spacebar หลุดนะคะ ซึ่ง ปุ่มหลุดเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยเขี้ยวเนี่ยมันหลุดหายไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถ ซ่อมหรือประกอบเฉพาะตัว มันได้นะคะ ก็จะต้องเป็นการเสนอเปลี่ยนยกแผงนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะมีการทำการเปลี่ยน คีย์บอร์ดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามารีวิวให้ลูกค้าดูตัวเครื่องกันก่อนนะคะ ตัวเครื่องมาโดยสมบูรณ์นะคะ ทุกฟังก์ชันนะคะ คิว ซี ที่หน้าร้านกับลูกค้าแล้วสามารถใช้งานได้เป็นปกติ ยกเว้นตัว spacebar นะคะ ที่มันหลุดออกมา ซึ่งทำให้เวลาที่ลูกค้าเขาใช้งานเนี่ยมันเอ่อ มันรำคาญขัดมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดแล้วก็มันไม่ค่อย smooth นะคะ โอเค นี่นะคะ ก็ได้ทำการ test แล้วทุกปุ่มเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ มันยังกดได้อยู่ค่ะ แต่ว่า อ่าด้วยความที่ texture เวลาที่เราทำงานเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ smooth นะคะ แล้วก็มันก็รำคาญเนาะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าตัวเครื่องนี้นะคะทำการเปลี่ยนคีย์บอร์ดเสร็จเมื่อไหร่แล้ว จะมาทำการรีวิวให้ดูหลังการเปลี่ยนกันอีกทีนึงว่าการ smooth หลังจากการเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ โอเค นี่ก็ปรับแสงเพิ่มลดแสงได้นะคะ ตอนที่ลูกค้ามาส่งเครื่อง เพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นปกติ ยังไงนะคะ ลูกค้าคนไหนที่ใช้อ่าเครื่อง Mac Macbook Pro MacBook Air หรือว่าเป็น notebook ทุกรุ่นนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคีย์บอร์ด สามารถมาให้ช่างเนี่ย ตรวจเช็ค แล้วก็ประเมินหน้างานก่อนที่จะเสนอราคาก่อนเปลี่ยนได้นะคะ ยังไงวันนี้แนนลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูหลังการเปลี่ยนคีย์บอร์ดกันอีกทีนึงนะคะ กับ Macbook Pro เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ตัวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ